วิดีโอนี้มีผลิตภัณฑ์ที่วลาและนิกกี้ร่วมสร้าง คริส นี่คริส คริส คริส เอาโทรศัพท์มานะ
ไม่ไม่
โอ้นึกออกแล้ว หวัดดีจ้ะวลาหวัดดีจ้ะนิกกี้ มาเล่นกับคริสกันดีกว่า โอเค หวัดดีจ้ะเร็วเข้าไปเลย
นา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 ว่าไงคริส
หา อ๋อ โอ้ อ๋อ
นิกกี้ช่วยหน่อย No! ประตูปิดแล้ว หาของเล่นแสงวิบวับ
ไปหาของเล่นกัน
เย้ ไปเลย
ไม่มีเลยลองปิดไฟดีกว่า เจอแล้ว
ว้าว
เจออีกอันแล้ว เจออีกสองอันแล้ว
ยูฮู เราเจอแล้ว
ประตูเปิดแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นนิกกี้ โอ้นิกกี้ดูสิ Run! เล่นแล้วเอาชนะให้ได้ เจ๋ง เย้ชนะแล้ว
ไปกันเลย
ว้าวหารถ15 คัน
มาเริ่มเลย ว้าว มันติดอยู่ในสลาม
โอ้เจอแล้ว ว้าว เจอครบแล้ว
เหมือนกัน
โอ้เจอแล้ว โอ้ฮึบขั้นสุดท้าย ทำได้แล้ว เย้ ว้า
ว้า
ว
ว
หาของเล่น3ชิ้นมาหาของเล่นกัน เจอแล้ว ไข่ซูรู
เจอไข่ซูรูแล้ว เย้
เจอแล้ว
1 2
3
ภารกิจเสร็จสิ้นไปกันเถอะ ว้า
ว้าว
ว ว้าวยาบีอาบีบีอา
Yeah เด็กๆอยากเล่นกันไหมวลาด นิกกี้ ไม่ครับไม่อยากเล่นแล้ว เย้ คุณจะเรียกใครเมื่อมีหุ่นยนต์และทีเร็กเข้ามาร่ารานอาหารเช้า
ของเล่นวลาและนิกกี้
ซูเปอร์ฮีโร่วลาและนิกกี้เซอร์ไพรส์ของซูรูมีเซอร์ไพรส์20 อย่างอยู่ข้างในที่รอช่วยคุณอยู่แปลงร่างเป็นฮีโร่แล้วเริ่มขูดหาแผนที่เพื่อเริ่มภารกิจได้เลย
ได้เวลาสำหรับซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
ได้เวลาสำหรับซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
ผจญภัยไปพร้อมกับเซอร์ไพรส์ซูเปอร์ฮีโร่ของวลาและนิกกี้แต่ละชิ้นขายแยกจากซูรูขบุ้ง